สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับเซลล์กอล์ฟนะครับจากช่อง Mitsu sale Golf Channel นะครับวันนี้กอล์ฟก็มีรถ Xpander อีกหนึ่งคันนะครับมารีวิวนะครับให้พี่ๆนะครับได้ดูกันนะครับสไตล์การตกแต่งนะครับคันด้านหลังกอล์ฟนี่เองนะครับเป็นสีดำนะแล้วก็ต้องบอกว่าตอนนี้กอล์ฟมีโปรโมชั่นพิเศษด้วยนะครับเดี๋ยวท้ายคลิปนะครับกอล์ฟก็จะบอกโปรโมชั่นนะครับว่าตกแต่งสไตล์นี้นะครับใช้เงินออกรถเท่าไหร่นะครับก็ฝากรับชมจนจบด้วยนะครับก่อนจะไปรับชมนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับกดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปที่ก๊อฟรีวิวด้วยนะครับหากใครชอบคลิปการรีวิวแบบนี้ก็พิมพ์ใต้คอมเมนต์นะครับว่าชอบนะครับเป็นกำลังใจให้ก๊อฟด้วยนะครับโอเคครับเดี๋ยวไปดูสไตล์การตกแต่งของคันนี้กันเลยนะครับไปดูกันเลยครับ ครับตอนนี้ก๊อฟก็อยู่ ของ Mitsubishi Xpander GT นะครับคันนี้ก็จะเป็นสีดำนะครับรหัสสีนะครับ X37 นะครับก็จะเป็นสีดำเมทัลลิกนะครับเขาบอกว่าสีนี้สวยมากๆเลยนะครับเดี๋ยวก็พามาดูสไตล์การตกแต่งของคันนี้กันเริ่มต้นจากด้านหน้าก่อนเลยนะครับที่ฝากระโปรงนะครับอันนี้ก็ติดเป็นตัวโลโก้นะครับที่เป็นสีโครเมียมนะครับให้ตัดกับตัวสีดำแบบนี้นะครับหน้ารถเรานะครับดูหรูหรามากยิ่งขึ้นนะครับนี่นะครับถัดมานะครับในส่วนของกระจังหน้าของเขานะครับก็จะเป็นกระจังหน้านะครับเส้นตรงขนาดใหญ่2เส้นนะครับเป็นสีดำเมทัลลิกเหมือนกันนะครับสวยงามเลยนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็มาพร้อมไฟหรี่ที่เป็นแบบ crystal light LED ครับให้แสงสว่างที่สวยงามมากๆเลยนะครับเป็นสายโครเมียมนะครับที่เป็นตัว C แบบนี้อีกนะครับก็ทำให้รถเรานะครับดูหรูหรามากขึ้นนะครับตัวไฟหน้านะครับก็จะเป็นทรงเคฟนะครับแล้ว นะครับก๊อฟก็เปลี่ยนเป็นหลอด LED ให้กับลูกค้าด้วยนะครับก็ไว้ขับขี่ตอนคืนได้สว่างชัดเจนนะครับมองเห็นทางได้ชัดเจนเลยนะครับก็เอาไว้เพิ่มความปลอดภัยให้กับลูกค้าด้วยนะครับสำหรับคันนี้นะครับก็จะเป็นชุดแต่งของ Laiken นะครับสามารถเลือกแบบเลือกลายได้นะครับก็มีแบบลายให้เลือกหลายแบบเลยนะครับแต่ว่าไปดูของชุดนี้ครับชุดแต่ง Laiken ของเขานะครับก็จะมาพร้อมเส้นสายสีแดงแบบนี้นะครับแล้วก็ตัวงานของเขานะครับต้องบอกว่าสวยงามมากๆนะครับดูชิ้นงานนะครับแข็งแรงทนทานเลยนะครับแล้วก็ตัวนี้จะไม่มีไฟ daylight นะครับก็งานของสำนัก Laiken เขาจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับไฟไม่มีการตัดต่อสายไฟเลยนะครับตัวนี้นะครับก็เอาไว้เป็นทางเลือกได้นะครับโอเคครับเดี๋ยวก็พามาดูด้านข้างกันต่อเลย แล้วก็ในส่วนของด้านข้างนะครับแล้วก็รถคันนี้นะครับก๊อฟติดเป็นฟิล์มนะครับเซรามิกให้กับลูกค้าด้วยนะครับรับประกันนานสูงสุด 7 ปีนะครับตัวนี้นะครับกันแดดกัน UV ได้ดีมากๆเลยนะครับสำหรับฟิล์มตัวนี้นะครับแล้วก็ตัวล้อของคันนี้ก็จะเป็นล้อ two-tone ขนาด 17 นิ้วนะครับรัดด้วยยาง Bridgestone นะครับต้องบอกว่าขับนุ่มนวลมากๆนะครับถัดมาครับในส่วนของกันสาดนะครับก๊อฟก็ติดให้ทั้ง 4 บานนะครับถัดมาเลยครับในส่วนของมือเปิดประตูนะครับตัวนี้นะครับก็เป็นโครเมียมนะแล้วก็ที่เพิ่มเติมก็จะเป็นตัวเบ้ามือกันรอยนะครับที่เป็นแบบ Kevlar ทรงปีกนกนะครับโลโก้แดงแบบนี้นะครับลูกค้าให้ความสนใจมากๆเลยนะครับในส่วนของตัวเบ้ามือกันรอยตัวนี้นะครับแล้วก็ในส่วนของชุดแต่งด้านข้างนะครับก็เป็นงานของ Laiken เช่นเดิมครับตัวนี้นะครับตัวชิ้นงานก็จะเป็นคู่กันหมดเลยนะครับถ้าเราเลือกเป็นชุดแต่ง Laiken นะครับด้านหน้าด้านข้างด้านหลังนะครับก็จะต้องเป็นสำนักเดียวกันนะครับนี่นะครับก็จะเป็นของ Laiken นะครับตัดด้วยเส้นสายสีแดงนะครับตัดดำแบบนี้นะครับสวยงามมากๆนะครับลงตัวมากๆเลยนะครับโอเคครับเดี๋ยวก็พาไปดูด้านหลังกันต่อเลยนะครับว่าด้านหลังนะครับแต่งออกมาแล้วเป็นยังไงครับไปดูกันเลยครับ มาดูในส่วนของชุดแต่งด้านหลังกันต่อเลยนะครับด้านหลังนะครับชุดแต่งที่เป็น Laiken นะครับตัวนี้นะครับก็จะเป็นทรงท่อคู่ท่อเหลี่ยมใบไม้แบบนี้นะครับต้องบอกว่าสวยงามมากๆเลยนะครับตัวชิ้นงานนะครับก็จะมีตัว diffuser ตรงนี้ด้วยจะเป็นสีดำด้านแบบนี้นะครับแล้วก็ตัดด้วยเส้นแดงนะครับมีโลโก้คำว่า Laiken นะครับต้องบอกว่าลงตัวมากๆเลยนะครับสำหรับชุดแต่งของ Laiken นะครับสวยงามมากๆนะครับแล้วก็ที่ก็เพิ่มไปให้อีกหนึ่งอย่างนะครับก็จะเป็นเซ็นเซอร์หลัง2จุดนะครับก็ทำงานคู่กับตัวกล้องมองภาพด้านหลังนะครับถือว่าดีมากๆเลยนะครับก็เอาไว้ช่วยในการถอยจอดนะครับดีมากๆนะครับแล้วก็ในส่วนของคันนี้นะครับต้องบอกก่อนครับว่าคันนี้ก๊อฟไม่ได้อัปเกรดฝาท้ายไฟฟ้านะครับเราเลือกเป็นโปรโมชั่นนะครับใช้เงินออกรถ 9,000 บาทนะครับก็จะไม่มีฝาท้ายไฟฟ้านะครับแต่ต้องบอกว่าตัวฝาท้ายเดิมของเขานะครับก็ใช้งานง่ายมากๆนะครับเราแค่กดตรงนี้นะครับแล้วก็ดึงขึ้นมาเลยนะครับก็จะขึ้นมาให้แบบนี้เลยต้องบอกว่าฝาเดิมนะครับตัวกระบอกโช้คเดิมนะครับก็ใช้งานง่ายไม่แพ้ตัวกระบอกโช้คที่เป็นแบบไฟฟ้านะครับอันนี้ก็ประหยัดค่าใช้จ่ายนะครับให้กับลูกค้าด้วยนะครับในส่วนของภายในนะครับก็มีถาดท้ายให้เรียบร้อยนะครับก็ไว้ของนะครับสามารถซื้อของเปียก ของคาววางแล้วก็สามารถถอดออกมาล้างได้ด้วยนะครับดีมากๆนะครับคันนี้ต้องบอกว่าด้านหลังนะครับกว้างขวางครับพับเรียบได้นะครับก็เดี๋ยวก็พาไปดูภายในกันต่อครับว่าคันนี้นะครับในโปร 9,000 บาทนะครับก็อัปเกรดฟังก์ชันภายในอะไรให้บ้างนะครับไปดูกันเลยครับ มาดูในส่วนของภายในนะครับที่ก๊อฟอัปเกรดให้กับลูกค้านะครับเริ่มด้วยนะครับเปิดประตูเข้ามาก็จะเจอกับตัว scuff plate กันรอย 2 ชั้นนะครับอันนี้ก็ดีมากๆนะครับกันรอยเท้าได้ดีเลยนะครับไม่ให้ body เราเป็นรอยนะแล้วก็ถัดมาครับในส่วนของจอนะครับจอหน้านะครับก๊อฟอัปเดตนะครับเป็นจอ Android ขนาด 10 นิ้วนะครับรองรับ YouTube Netflix นะครับเพียงเชื่อมต่อกับ Hotspot มือถือของเรานะครับเวลาใช้ก็ง่ายนิดเดียวนะครับเราใช้นิ้วเดียวเนี่ยเลื่อนลงมานะครับแล้วก็จิ้มเข้าไปที่ตัว Wi-Fi นะครับ เพียงเท่านี้นะครับก็ใส่รหัสนะครับของ Hotspot มือถือของเรานะครับก็สามารถดูหนังฟังเพลงได้เลยนะครับมาพร้อมนะครับกับจอเพดานนะครับขนาด 12 นิ้วนะครับแบบเข้ารูปเลยนะครับต้องบอกว่าสวยงามมากๆนะครับมีไฟให้เรียบร้อยนะครับมีไฟแสงสีฟ้าให้ด้วยนะครับถือว่าดีมากๆเลยนะครับก็จะเป็นจอแบบมอนิเตอร์นะครับทำงานเหมือนกับจอด้านหน้าเลยนะครับแล้วก็อีกหนึ่งอย่างครับตัว Quick Charge 3.0 นะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวใหม่นะก็จะมีตัว Type C นะครับแล้วก็ Type A นะครับอันนี้ก็เอาไว้ชาร์จโทรศัพท์รุ่นใหม่ๆนะครับได้อย่างรวดเร็วเลยนะครับดีมากๆนะครับสำหรับตัว Quick Charge ตัวนี้นะครับก็แล้วก็อีกหนึ่งอย่างครับกล้องบันทึกเหตุการณ์ด้านหน้านะครับอันนี้ก็จะเป็นแบบว่าติดกับกระจกเลยนะแล้วก็ดูผ่านตัวจอด้านหน้าได้ด้วยนะครับถือว่าดีมากๆเลยนะครับก็ติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับขาดไม่ได้เลยสำหรับกล้องบันทึกเหตุการณ์ด้านหน้านะครับต้องบอกว่าโปรนี้นะครับลูกค้าให้ความสนใจมากๆเลยนะครับก็ประหยัดในการใช้เงินออกรถมากๆนะครับใช้เงินออกรถเพียง 9,000 บาทเท่านั้นเองนะครับได้ทุกอย่างตามที่ก๊อฟรีวิวเลยนะครับหากสนใจก็ติดต่อหาก๊อฟได้นะครับ เป็นยังไงบ้างครับกับรถ Xpander นะครับสีดำที่ก๊อฟรีวิวให้พี่ๆได้ดูกันนะครับสำหรับคันนี้นะครับก๊อฟจัดโปรโมชั่นนะครับเพียง 9,000 บาทเท่านั้นเองนะครับต้องบอกว่าใช้เงินออกรถคุ้มมากๆนะครับพร้อมชุดแต่งตามที่ก๊อฟรีวิวเลยนะครับต้องบอกว่าชุดแต่งที่แต่งไปนะครับก็ครบครันนะครับใช้งานได้เลยนะครับตัวนี้นะครับก็หากพี่ๆนะครับสนใจนะครับโปรโมชั่นนี้นะครับหรือว่าต้องการโปรโมชั่นแบบไหนนะครับก็สามารถโทรหาก๊อฟนะครับที่เบอร์ด้านล่างเลยนะครับ 084-650-1646 นะครับหรือต้องการใบเสนอราคานะครับเพื่อที่จะให้ก๊อฟทำโปรโมชั่นให้พี่ๆได้ดูก่อนนะครับก็สามารถ add ไลน์นะครับเป็น LINE แอดนะครับตามด้วย gob.789 นะครับเพียงเท่านี้นะครับพี่ๆก็สามารถ add ไลน์นะครับมาสอบถามโปรโมชั่นกับก๊อฟได้เลยนะครับให้ก๊อฟทำเป็นใบเสนอราคาส่งไปให้พี่ๆได้ดูกันก่อนได้เลยนะครับเอาไว้เป็นแนวทางในการตัดสินใจนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับก๊อฟขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
Drive your ambition. Mitsubishi Motors.